กว่า
สวัสดีครับวันนี้
ของอาทิมันแพงนะ
ตาชานมารับรถไถนะครับ
200
มาดูค่าซ่อมรถไถที่จมน้ำเท่าไหร่ครับ
แล้วก็โปรแกรมตัวนี้
เออโปรแกรม
60 บาท
เออโปรแกรมว่าวเออแล้ว
โปรแกรมตัวนี้30
เออ
ช่างกำลังไล่ค่าใช้จ่ายให้อยู่นะครับ
คลิปนี้ 200 กว่า แล้วก็ใส่กองโซล่านี่
เออ
35แล้วก็ยางโอลิงนี่20 บาท
เออ
ของโซล่า80หมดลายเด้อล่างตุ่มมันเลยเปลือง
เออเออเอาไล่ไปเลยไล่เอาเลยไล่เอาเลย
แล้วค่าซ่อม500 965 บาท
965
965 บาท เอ้ยกากเรียนมัน3,000
จ่าย
4,000
ไหนไหนขอดูบิลหน่อย มันมี โอ้เอาให้เลยเนาะ
ครับขอบคุณ
นี่นะครับบิล
อันลงสีนะมีเนาะอะไรอยู่นี่เนาะค่อยละมาหาเจ้าเด้อ
มีครับ มี
เออ
ชื่อร้านอะไรเนี่ยร้านอะไรก็
นั่นแหละร้านมันมีชื่อเดี๋ยวนี้
ร้านไปยัง <laughs> มีเกษตรทำไมน่าจะ
อ๋อ นี่ก็
อัน
คือร้านนี้มีทุกอย่างนะ
ตามป้ายมันอันนี้
ค่อยถ่ายลงสองของค่อย อัน
ช่องตาชานนี่มีคน
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
นี่นะครับ
ร้านเจ้านะ
มีเกษตร
โอ้ ผู้เบารอได้นี่เด้อนี่ผู้เบารอได้นี่เด้อ
ค่อยเอ็ดสอง อันของประสานสอง
ครับ
คนกำลัง
เบิ่งบ่เป็นผม
แต่ก่อนเคยไปซื้อ ยางขาดข้าวที่สกลนครแต่เดี๋ยวนี้
สกล เออบ้านนี้
สบายแล้วทีนี้มีที่ซื้อยางขาดข้าวแล้ว
เรารู้จักว่าอยู่ ตรงนี้ก็มีเราจะไม่ได้ไปไกลและบ้านนี้นะ จะได้มาซื้อกับร้าน
ของเขานะครับมาซื้อที่เลยมาหล่อที่เลยของ
เออ
บ้านโคสูงหรือบ้าน
ร้านคุณลุง ยังเนาะ
ตั้งเขียวครับ
ตั้งเขียวโอ้ตั้งเขียวได้เบอร์โทรแล้วตั้งเขียวตั้งเขียว
ครับ
ครับ
ผมทำนี่ออกไป
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถยังไง
เดี๋ยวจะไปว่านเอา
หาม
หอยก้นมากหอยก้นมาก
เขานั่นอยู่อยู่บ่
หอยก้นมาก
เดี๋ยวจะน้อยก่อนจะเดี๋ยวตัวถ่ายตัวไปถอยรถไปเดี๋ยวพอถ่าย
สต็อปไว้ก่อนก็ได้
มาไม่ได้พอถ่ายให้มันหมด8 นาที9 นาที
ให้หลวดเท้ายังเห็ดเป็น เอาได้หนุ่มให้จังว่าเป็นเด้อ
กำลังดังหากไอ้ยูทูบได้มีเท่าพ่อ30มื้อไม่ใช่พ่อเดิน
บ่
คนติดตาม
เจ้าเอ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง5-6 หมื่น
เออ
คนติดตาม
รุ่นของเฮาแหละโทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์รุ่นกันครับ ผมยังเห็นบ่เป็นได้ถ่ายไปสั่ง <laughs> มีแต่โทรเป็นซื่อ
จะอ่อนเขาได้เงินเขาจะอ่อนเขาได้เงิน
สอนเธอ
เขา
สอนเธอ
ไม่ใช่เหรอสอนเธอ
บ่
บ่
สอนไปเลยเดี๋ยวกันชื่อเอง
เออ
เออ
โอ้คุณหนูน่ารักจังเลยคุณหนูน่ารักจังเลย คุณหนูน่ารักจังเลย
นี่เลยเพิ่นมีให้เนาะ
หลานชายช่างเขียว
หลานสาวได้น่ะ
หลานสาวช่างเขียวนะ น่ารักจังเลย ครับ ดูตาชานตาแป๋วเลยหลานสาว อันนั้นก็หลานอีก
จ้า
หนึ่งคนเลี้ยงหลาน
หลานชายตัวนะ
หลานชายหลานสาว ครับ
อันนี้แม่เพิ่นโทรมาเนี่ย
เออแม่โทรมาแม่โทรมาหา
แม่โทรมาหาน้อง
เออ
ลากลงมารถไถละเอ้ย
เออ เออ
แต่ว่าก็เกาะลงมารถไถ
เออบ้านกเกาะ
ซาน ตาซานตาซานนะ
ตาซ่านบ้านกเกาะ
ที่ออกข่าวตาชานนั่นแหละ
พ่อเท้าเขาลุงพล
พอเท้าเขาลุงพ้นนั่นแหละพอเท้าเขาลุงพ้นนั่นดี
เออ พออันพอเขาแม่ชมพู่
ดี เออแพ่พ่อเขาไม่น้องชมพู่
เออ วันนี้
แล้วลงมารถไถ
อันเห็นอยู่เบื้องสองตาซ่านก็ห้าเบื้องเลย
ตรงมาเลย
ช่องตาชานบ้านกกอก
เออ
เออ
ต้องเลยบ่
แล้วมารถไถ
เดี๋ยวมันตามรถถ่ายแล้วแต่
แล้วมีตกน้ำแต่คนโต
มันมิดอยู่ทั้งสองข้างห้างแท้
เอามาเลยมาเลยสามมาเลย
น้ำคนนั้นน้ำป่าน้ำผู้ลงมานะ
เอาเฮามาเลยวิทย์อยู่ เอามาเอามา
บ่อยน้องน้องทางน้อง
เอามาเลยเอามาเลย เอามาเลย เอามา เอามาเอามาอีกเอามา เอามาจนจำพี่ เอามา
มาอีกได้อยู่ยังไกลยังไกลเติบ
เออมา4378นะรถนาแต่นะ4378ถ้าใครฝันเกี่ยวก็
เออ
มีดวงก็4378นะเรียกนาแต่
เอ๊ะ
4 นาที
เปิดบังลมมันนอนเลย เปิดบังลมห้างก็มันดำนะ
คอยแล้วมีคอยแล้วมีได้คิดว่าอัน
สองคนกับผมด้วย
ว่าเราได้อย่างคัดเขาคิดว่าได้แต่อยู่สกล ประเทศเฮาไปแต่สกลพุ่นล่ะ
เอาเรื่องไหน เอาไหม
โอ้ได้วัยรุ่นหนุ่มๆมาซอยขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานสังมาซอยตา เออ
เอาคือเงินนะ จับโมเล่มั้ง จับโมเล่เป็นตัวจับเมื่อกี้นี่ ขอบใจละลายเนาะ
ข้าวกาเต็มโรงสีอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ว่า ลูกซีลูกนั่นเด้สะ
พอตั้งเขาสร้างหนูพร้อมอบหนูให้เขา
โอ้อบหนูอีก
หนูอบโอ่งให้เขามันนี้17ตัวว่านี่ไปห้าเขา
ไทยในบ้านทำประชังค่ะ
คน ไทย YouTube
กับลงเฟซลงเนาะลงไลน์
คน บ้านนี้มันสร้างมาอีก30ตัวพ่อจะฟ้าวะมันเหมยละสองพลุนี่สามพลุนี่วะ
ลูกสี่ลูกหนึ่งกับมารอหินน้ำผมเลยตายแล้วก็24 นี่
ตาชา บอกให้ตาใด เบ้าก้อนมีของค่อยผู้เดียว
บ้านใดจะเคยมารอหินน้ำ
ฮะ
กกตูมบ่
บ้านตัวเรามาซื้อแล้วบ่
เออ
เออ
อยากโคตรสูงแล้วก็ตูมนี่ล่ะ
เออบะ
สมมุติว่าเฮาอันบ่ได้ถามอยู่ว่าสมมุติว่าเฮาเลือกเทิร์นลงสีเฮาบ่เลยนี่ วันนี้ฮู้จักอยู่บ่บ่เราไปเทิร์นอยู่เลยหรือซ่อมอย่างเดียว
มันลงสีขนาดใดอันนี้
โอ้ลงสีสองหิน
ต้องหินครับ
สองหิน
สองหินแล้วมันเป็นหยังมัน
มันเป็นรุ่นเก้ามันก็
โอ้ลงสีที่ซื้อน้ำตะตีน่ะบ่
เออนั่นล่ะ
เออนั่นละนั่นละซื้อลงสีเก้าตะตีละ
เออแล้วมันเป็นหยังบัดนี้
ก็ไม่หินเดียวของตีไปสองหิน
มันก็บ่ได้เป็นหยังแล้วมันก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันเก่าซื่อๆ
บ่ได้เป็นเพิ่มบางเทื่อ ยันเทิร์นจะได้เครื่องใหม่อะนะ
เออ
คันมันสีดีอยู่มันอยากได้อันนั้นมันเป็นหยัง
มันก็สีดีอยู่หลาย อืม
มันเป็นหยังอาการมัน
โอ้ยอันที่เรียกว่าที่แล้วที่โค้งนั้นหลังคาไหม้ มันบ่ได้คันได้เงินแล้วไปเทิร์นเอาลงสีใหม่บ่ซั่นดอก
นี่ละ
บ่มีเธอมีแต่ไผบูลย์อย่างเดียวมันเธอ
เออ
รวมมิตรนี่บ่จักเดียว
โลมิดกระเทินได้อยู่
ครับ
แต่ว่าเขาตีให้เฮาต่ำ เออว่ากันที่ราคา
ไปเบิ่งถ้าเขาไปเทิร์นมากกับ
60,000 ขึ้น ดาว
แพง
60,000ขึ้น อืม
ตั้ง
ค่อยละซ่อมมาลงสีเก้าค่อยนี่ละไม่เป็นเบอร์ดอกค่อยจะเฮ็ดแต่หลังคาใหม่ระยะดอก
โอ้ลงสีอันตะซื่นลงสีสองหิน18 24ลูกหนึ่ง
เออ เออ
ลงสีเจ้าน่ะ
แม่น
ซื้อไปจากเตางอย
เออลง
ตะกี้ผมก็ซ่อมประจำ
ลงสีตะซื้นทีแรกมันแม่นบ่เออตะซื้นของค่อยไปตกของค่อยละหมื่นสี่สี่สี่ห้า
ครับ ครับ
เออก็ยังใช้ได้ดีอยู่
มันก็บ่หลายคนได้พอเจ้าตีแล้วก็เจ้านี่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น ครับขอบคุณหลายๆเด้อสังัเด้อเออ
ครบเอา ทุกดีขอให้ร่ำรวย
เจ้า อันเที่ยวหน้าก็ค่อยละมาหาเจ้าเลยล่ะเพราะว่าเจ้าได้ครบทั้งอันแนวสีข้าวทั้งไอ้รถไถ
อันจะได้ลง40,000มา
อืม
ไม่ก็เฮ็ดได้เลยสี
ติดต่อแล้วก็เด้อ
ฮะ
จนหมดโลงนะ
อันจะได้หมื่น
เอ็ดเบิดโลงเลยอ่ะ
ตะกี้ผมก็อยู่ร้านเนาะ
โอ
ผมออกงานมาซื่อเด้อ้
แสดงว่าเจ้าออกแต่ร้านแล้วก็ไม่มาตั้งเองเนาะ
มาตั้งของเจ้าของ
มาเปิดเขาเจ้าของ
เออเป็นบริษัทคูโบต้าพร้อมเนาะ ครับขอบคุณหลายๆเด้อสังเหนียว เออเออเออ
ตะกี้ผมก็เฮ็ดงานอยู่ร้านนะ
เอา ครับครับครับ
เข้าแล้วออกมาคือนี่
แมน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 
ช่วงที่เฮ็ดมา
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็
ยังมาพบเดี๋ยวเนาะเห็นนักข่าวยังมาพบเลยอยู่เนาะ
ครับน่าจะลงมาเรื่อยๆอยู่
จ้ะ
ได้รถงามก็ได้กระรอ
โอ้ยอันนี้รถลูกชายคันหนึ่งลูกสาวคันหนึ่งยังสองคนยังมีแต่ครอบครัวนะคอยนะ
ยังเพิ่มยังไม่ได้ฮะ
ยังตัวไอ้เต๋แล้ว
เขาจะไม่ได้แม่บ่
ยังเบ้าแต่กับสาวฝน
ว่า
สาวฝนนะทำงานราชการ
อันเพิ่นนั่นเด้อันเพิ่นเอาที่เอารถไฟลงมาเด้นะ หน้าพี่ละวะ
อันนั้นน่ะน้าใต้ลูกสาว
หน้าตายเนาะ
น้าใต้ได้ผัวแล้วนั่นน่ะลูกสาวคอยคือเดียวน่ะก็ดี เออได้ลูกชายผู้หนึ่ง อัน แม่ชมพู่ก็ได้ผู้หนึ่งลูกสาวทั้งสองแต่ว่าเฮผู้หนึ่งป้าแตนก็ได้สองคน
ให้โซ
ได้โอมกับน้ำมนต์นั่นล่ะ ครับครับก่อนครับเพราะว่า
อยู่นักข่าวดอก
ครับโชคดีครับ
ได้ธุระ
คุณจักได้อยู่นักข่าวดอก
ครับขอขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามาชมช่องตาชานบ้านกกอกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ